อันนี้ก็อัดมาให้ดูนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าโปรซ้อนจอหรือเปล่าถ่ายหลังจอให้ดูได้ไหมก็ถ่ายมาให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ดูแล้วจะได้หายสงสัยกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูจอข้างๆ อันนี้ก็จอข้างๆนะครับ ก็จะมีโปรแกรมเป็น Discord อันนี้นะครับ Discord สำหรับคุยนะ มี Steam นะครับ มีโปรแกรมสำหรับเมาส์นะครับ Razer นะครับ มี เขาเรียกว่าโปรแกรมการ์ดจอนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมหูฟังนะครับ ทำไมคลิกๆแล้วมันไม่ขึ้นล่ะ อ๋อ อันนี้นะครับ นี่หูฟังนะครับ แล้วก็เป็นตัว Windows Security นะครับ แล้วก็เป็นตัว Bluetooth นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเปิด Task Manager ขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ Task Manager นะครับ เผื่อใครสงสัยนะว่า ซ้อนจอหรือเปล่านะ อันนี้ผมจะหมุน ผมจะสกอร์เมาส์ลงช้าๆเลยนะครับ ก็ ดูเลยครับ มีโปรแกรมอะไรน่าสงสัยหรือเปล่านะ น่าจะ ไขข้อข้องใจให้หลายคนได้นะครับ อันนี้ คิดว่านี่คือถ่ายหลังจอแล้วนะ เห็นมีคอมเมนต์ว่าอยากถ่ายหลังจอให้ถ่ายหลังจอให้ดูหน่อยนะครับ ซ้อนจอหรือเปล่านี่นะครับ นี่นะ SCUM เปิด Battle Eye อยู่นะครับ ตอนนี้ เน็ตก็อันนี้เน็ตเปิดอยู่นะ เดี๋ยวลองปิดเน็ตดูซิอ่ะ อันนี้ปิดเน็ตแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีโปรนี่ ก็น่าจะใช้ไม่ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเน็ตมันปิดแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวจะไขให้ดูกัน นะก็ตามนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมกว้างๆของโต๊ะคอมให้ดูนะครับ ว่ามันมีกี่จอนะครับ อันนี้คือโต๊ะคอมผมนะครับ สักครู่นะครับ มันต้องถอยนิดนึง อันนี้เป็นลองเทคนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ ก็โต๊ะคอมก็มีแค่นี้ มีจอเดียวนะครับ ตามนี้นะครับ